Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเช็คภาพรวม 2567 ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษกันนะว่ามีอะไรที่โดดเด่นนะคะ การงานการเงินความรักของชาวเมษเป็นอย่างไรบ้างนะ อยู่ในช่วงของการ พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจอยู่นะคะ Nine of Pentacles แต่ก็มีแบบไม้เข้ามานะ ความก้าวหน้าการขยับขยายนะคะ Seven of Wands Judgment 1ถ้วย รู้สึกว่าเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วล่ะ King of Swords 8ถ้วย <coughs> การยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็มีเหมือนกันด้วย Four of Cups เอาละนี่ก็คือสถานการณ์และแนวโน้มของชาวเมษเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะได้พบเจอกับสถานการณ์ของการแข่งขันนะการต่อสู้นะคะ บางทีคุณก็อยู่ใน ความรู้สึกที่อาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะแต่คุณก็สามารถที่จะต่อสู้มาได้นะคะ อย่างเหน็ดเหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียวกับปีที่ผ่านมานะคะ ใน ปีนี้ คุณก็เหมือนกับจะได้รับโอกาสบางอย่างนะคะได้รับโอกาสในการที่จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นในทิศทางใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ฟ้าจะประทานมาให้กับคุณนะคะเพียงแต่คุณก็อาจจะ <coughs> ใช้การพิจารณานิดนึงนะคะ ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยจะมีแน่ๆนะคะแต่ว่าคุณเหมือนจะต้องมีการ ละทิ้งจากอะไรบางอย่างนะเช่น การที่จะต้องก้าวเดินออกมาจากสิ่งเก่าๆนะคะความรู้สึกถึงความอึดอัดคับข้องใจนะคะเพื่อที่จะก้าวเข้าไป สู่เส้นทางใหม่ๆสิ่งใหม่ๆของชีวิตเนาะอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานนะคะมีคิดที่จะขยับขยาย นะคะการขยายสาขาความเจริญก้าวหน้าเนี่ย จะมีขึ้นนะคะเรียกว่าถ้าคุณคิดที่จะทำตัดสินใจที่จะทำอย่างเด็ดขาดแล้วเนี่ยโชคก็จะเข้าข้างคุณ นะคะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับ ดูว่าคุณอะยังอาจจะติดอยู่กับสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบ เป็นอดีตนะเช่นการยึดติดกับอดีตบางอย่างจนทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ได้มองโอกาสใหม่ๆนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะแก้ไขโดยการที่ลองพิจารณานะคะ ในเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามาใหม่ดูนะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่แบบว่าโอเคกำลังที่จะตัดสินใจนะคะ การเลือกนะ การที่จะก้าวเข้าไปสู่สังคมใหม่ๆนี่แหละ ตัดสินใจว่าจะไปดีไม่ไปดีนะคะ งานที่ใหม่จะมีผลตอบแทนที่ดีกว่าเดิมไหมอะไรแบบนั้นนะคะ หรือการ ที่คุณจะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆเนี่ยคุณก็จะคิดสระตะ ว่ามันดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันก็มีสิ่งที่ดีนั่นแหละนะคะ เพราะว่า ก็จะมีผู้คนนะคะที่จะให้การสนับสนุน นะ และดูเหมือนว่า คุณจะมีทิศทางว่าจะตัดสินใจนะคะ จะตัดสินใจที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือแนวทางเหมือนกับว่าเลือกในเรื่องของการที่จะเริ่มต้นใหม่นั่นเอง น่าจะต้องจบจากอะไรที่มันเก่าๆเดิมๆจริงๆนะคะ ก็แน่นอนในการที่จะ ก้าวเข้าไปสู่ ที่ใหม่ๆนะ เลือกตัวอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องยอมจบนะคะ ได้อย่างเสียอย่างอะไรแบบนั้นนะคะ การจบสิ้นนะ การจบสิ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินมากมายก่ายกองเนี่ยนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจนะ ในการที่จะ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปลดเปลื้องภาระหนี้สินได้ด้วยนะคะ คุณจะมีเวลาที่จะ <coughs> คิดไตร่ตรองนะคะ ที่จะมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะ สุขุมมากขึ้น จริงๆคุณอาจจะคิดที่จะเริ่ม อยากจะเริ่มอะไรใหม่ๆมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เพียงแต่ที่ผ่านมายังอาจจะมองไม่ค่อยเห็นทิศทางเท่าที่ควรว่ามันจะไปดีไหม เริ่มอะไรใหม่ๆดีไหมอะไรเงี้ยนะ คุณคิดมาเยอะแหละที่ผ่านมานะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่มันถึงเวลาแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะ ก็เป็นไปได้เมื่อคุณเข้าไปอยู่ในที่ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆสำหรับคนโสดนะคะ คุณจะได้เจอ ในเรื่องของความรักนะที่เข้ามานะคะ ส่วนคนที่ มีความรักอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้อง ตัดสินใจนะคะ ที่จะจบปัญหาอะไรบางอย่าง ปัญหาที่เคยมีมาเนี่ย จะเลือกที่จะตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นการจบของปัญหานี่แหละนะคะ เพื่อที่จะเริ่มคิดไตร่ตรองทบทวนกันใหม่นะคะ จะทำยังไงที่จะ คุยกันแล้วก็ให้จบซึ่ง ปัญหาที่มันหนักเหมือนกันนะคะ ปัญหาที่มันหนักเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ย ในที่สุดคุณก็จะสามารถตัดสินใจได้เพราะว่าคุณเหมือน ได้มาอยู่กับตัวเองแล้วก็จะตกผลึกนะคะ มีญาณหยั่งรู้อะไรแบบนี้ว่าเราควรจะไปในทิศทางไหน พออยู่นิ่งสงบกับตัวเองแล้วเรารู้ทิศทางมากขึ้น นะคะสำหรับชาวเมษนะ สรุปว่าก็จะเป็นในเรื่องของ การเริ่มต้นนะคะในทิศทางใหม่ๆ การงาน การเงินนะคะ แล้วก็ การที่จะได้รับโอกาสดีๆ จริงๆแล้วคุณมีโอกาสดีๆอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว เพียงแต่ว่ามันติดอยู่นิดนึงนะคะ ว่าคุณจะพิจารณาโอกาสดีนี้หรือเปล่า ถ้าพิจารณาแล้วก็ อย่างรอบคอบแล้วนะคะ คุณจะไปได้ฉลุยนะ เพราะว่าการ ก้าว ข้ามอุปสรรคในครั้งเนี้ยนะคะ การที่จะไปสู่การเปลี่ยนแปลงในครั้งเนี้ย มันจะสร้างความก้าวหน้าให้กับคุณในทิศทางที่ ค่อนข้างจะเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ เป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวเมษนะ เอาละนี่ก็คือเรื่องราวนะคะ ภาพรวมตลอดปี 2567 นั่นเอง ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ Oracle หรือว่า อยากจะสมัครเรียนคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดใครคนนั้นให้เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดี แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ